สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องกระแส สตอรี่และ เอฟ ซี น้องต้าวหยองทุกท่าน คลิปนี้ก็จะเป็นภาพรวมบรรยากาศความอบอุ่นนะคะ การถ่ายภาพรวมระหว่างน้องต้าวหยองแล้วก็แม่ๆนะคะ น่ารักมากๆ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆจริงๆค่ะ สำหรับงานวันเกิดของน้องต้าวหยองที่แม่ๆร่วมกันจัดให้น่ารักอบอุ่นมากๆค่ะ เราไปชมภาพกันเลยเนาะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจ
เดี๋ยวถ่ายรวมครับ
เอ๊ะภักดีระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ขอบคุณพ่อเอ๊ะนะคะ
เดี๋ยวแม่แม่จะมาถ่ายรวมนะครับผม แม่แม่บอกว่าคิดถึงตอนที่พี่นุชสอนสอนน้องร้องเพลง ตอนที่ได้มี
เดี๋ยวลูกผัวจะไม่รู้ว่ามางานเขา
ช่วงนี้งานเยอะไหมพี่นุช
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
เบียร์เพิ่งมาอยู่แบบ มาอยู่กับพ่อเอปีแรก
ก็เลยมาถือถืออะไรสุดบอก
ไม่วันวันเบียร์อยู่ข้างเวทีพอดีแล้วพ่อเอก็มาอยู่ เองคงมาเกิดน้องพอดี พี่เบิ้ลไม่มาครับ พี่เบิ้ลไม่มานะครับผม